ลดน้ำหนักกับ 5 อาหารตามสั่งฉบับชาวออฟฟิศนะคะ หากท่านใดกำลังลดน้ำหนักอยู่และไม่รู้จะทานอะไรลองมาดูคลิปนี้กันก่อนนะคะ เมนูที่ 1 ค่ะ เมนูสุกี้น้ำค่ะ ในช่วงลดน้ำหนักเนี่ยให้เลือกสุกี้น้ำมากกว่าสุกี้แห้งค่ะ เพราะว่าสุกี้แห้งเนี่ยจะมีไขมันที่ค่อนข้างสูงค่ะ อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของปริมาณน้ำจิ้มที่ใช้ต่อครั้งด้วยนะคะ เพราะว่าน้ำจิ้มสุกี้เนี่ยมีปริมาณโซเดียมที่ค่อนข้างสูงค่ะ จะทำให้ได้รับเกลือมากและเกิดอาการบวมน้ำได้ มาเมนูที่ 2 นะคะ เมนูผัดผักค่ะ เมนูผัดผักเป็นเมนูที่มีความหลากหลายค่ะ แล้วก็มีกากใยแล้วก็ไฟเบอร์สูงด้วย รวมทั้งมีวิตามินด้วยค่ะ หากสามารถบอกคนทำให้ทำเป็นผัดน้ำได้ด้วยเนี่ยจะยิ่งดีมากเลยค่ะ ต่อมาเมนูที่ 3 ค่ะ แกงจืดเต้าหู้ผักกาดขาวค่ะ เป็นเมนูที่มีสารอาหารเกือบครบทั้ง 5 หมู่เลยค่ะ แล้วก็เป็นเมนูที่รสชาติไม่จัดจ้านค่ะ สามารถทานได้ทุกวันแล้วก็ทุกมื้อด้วย เมนูที่ 4 นะคะ ต้มยำค่ะ ขอให้เป็นเมนูต้มยำน้ำใสนะคะ เพราะว่าเมนูต้มยำน้ำข้นเนี่ยจะมีการใส่กะทิหรือใส่นมลงไป ซึ่งทำให้ปริมาณไขมันเนี่ยสูงกว่าต้มยำน้ำใสค่ะ เมนูที่ 5 นะคะ จะเป็นเมนูยำค่ะ อาจจะเป็นยำวุ้นเส้น ยำเส้นแก้วหรือยำเซี่ยงไฮ้ก็ได้ค่ะ เมนูยำนะคะ จะเอาพวกวัตถุดิบอะค่ะมาลวก เพราะฉะนั้นเนี่ยไขมันจะค่อนข้างต่ำค่ะ มีรสชาติจัดจ้านทำให้การลดน้ำหนักเนี่ยไม่น่าเบื่อด้วยค่ะ หากคิดว่าคลิปนี้น่าสนใจสามารถแชร์ต่อให้เพื่อนๆที่กำลังลดน้ำหนักได้นะคะ